นี่เลยจ้ามาถึงแล้ว นี่เลยมีป้ายพร้อมเลยพี่น้อง ป้าตากล้อง โอ้ยใส่หมวก สถานที่ภายทางนอก อันนี้พี่น้องทางนอก เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งทางในกันพี่น้องค่ะ คักๆมาแน่ซะพญานาคเฮ็ดเลยไป นี่เลยถ้ำนาคา
พญา มหาเศรษฐี มุนีนคราช อำเภอเขมราฐ
เขมราฐ
อุบลราชธานี
อุบลราชธานีขอเราไปอยู่อำนาจเจริญเลย <laughs> แล้วฮอด
รอยต่อพี่น้อง
รอยต่อเนาะ
รอยต่ออำนาจ
เฮ้ยนี่พ่อมันยังอันนี้นะ
ไปอันนี้รูปปั้นจำลองซื่อๆดอก
อันนั้นเด้ค่ะ เขาบอกเขาเอา เขาบอกมีใครอยู่
อยู่มีแต่บูชามีแต่
มีแต่บูชาแล้วเขาไปไหว้เองเลยเนาะ
เออ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะชมสิก่อนเด้อพี่น้องจ้ะแล้วเขาจะคอยมาเอาอันนี่พ่อนี่
ถ้ำนาคาผู้ไปพึ่งหูเพิ่นผู้
ฮู้บ่
เออ
แบบว่าฮู้เพิ่นลงไปลงพื้นบ่
หูเพิ่นขึ้นใส่ใส่
ขึ้นมา
ใส่
นี่ล่ะคำว่าฮู้คำว่าถ้ำ
โอ้คำว่าถ้ำ
มีอยู่ทางนั้นอีกว่าซั่น
โอ้ยามนี้มีน้ำวะ
มีน้ำออกบ่พ่อเจ้าว่าศักดิ์สิทธิ์บ่
ช่วงยามแล้งนี่บ่มีน้ำเลยเฮาสามารถลงไปในฮู้นี่
ลงได้บ่เพิ่นว่าบ่ลงได้
เลย
อยู่ทางล่าง
เพิ่นว่าบ่ลงได้บ่
เพิ่นว่าเนาะ
เพิ่นว่า
อ๋อแต่ว่ายามนี้น้ำมันเต็ม
อียะเอาตาเงียบเนาะ
เอาเลย
จังว่า
แนวนั้น
คำว่าถ้ำคือตัวนี้ล่ะ
อันนี้เป็นรูปช้างพี่น้อง เพิ่นสิตกแต่งรูปช้างใส่ให้เฮาเบิ่งนำแหน่อันนี้นะ
อันนี้เพิ่นสิเปิดไว้ให้คือดอก
พญานาคาเนาะ
เพิ่นเปิดไว้ตลอดว่าคุณพ่อ
อันนี้สิเป็นถ้ำอันนี้เป็นฮูพญานาคเพิ่นขึ้นมาหั้นนะพี่น้อง ถ้าแม่นยามแล้งก็สิเพิ่น
น่าจะเป็นฮูเลิกส่ำใดเนาะพี่น้องน่าจะเขียนรายละเอียดไว้ในนี้นำเนาะว่าเลิกจักเมตรซอดทางใดเนาะ
เพิ่นสิมีเจ้าหน้าที่อันนั้นน่ะแนะนำประวัติแหล่งท่องเที่ยวแต่ว่ามื้อนี้เพิ่น
เฮาได้สิมีธูปบูชา
พูนมีพูนอยู่ทางหน้า
อ๋อมีแต่ปอเออมีแต่ไปนั่นแหละก็ไปเอาธูป
เดินชมก่อน
แต่ว่าได้ยินเพิ่นว่า
ถ่ายคลิป
ฮูพญานาค
จ้าขออนุญาตถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวเดินชมก่อนแป๊บหนึ่งแล้วค่อยมาเอาหรือสิกราบก่อนบ่ กราบก่อนบ่ ไปบ่ปะไปบูชาเอาเดี๋ยวก่อนเพาะแล้วค่อยย่าง
ไปกราบก่อน
ไปกราบซะก่อนป้ามันจะติดตาม
ที่ไสล่ะ
นี่ผู้
กราบก็สิมีผู้แลท้าวเวสสุวรรณก่อน
งามงาม งามแฮงเนาะ
ตรงนี้คู่กันแม่นบ่เพราะว่าเฮาไปไส
ที่จริงก็บ่ได้อยู่บ่ได้ไกลได้ อันนี้สิอยู่ในหมู่บ้านหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
อยู่ในบ้านอัน
ท้าวเวสสุวรรณก่อน
เออ แล้วจังกราบก็ได้
เอิ้นว่าหยัง
คำบูชานี่คือกัน เออ แต่ละปางบ่ได้คือกันใด อันนี้ก็เวสสุวรรณอีกปางหนึ่งเด้อันนี้นะ
อันนี้นี่นี่
อันนี้เป็นบุญเป็นงานตกยามแลงนะ สิคนสิหลายนี่
โอ้ เฮาจะ
อันนี้มันเป็นยาม
กราบหยังแน่บัดนี้ เอาหยังกราบหยัง
มีแต่เอาแต่ธูปไปไหว้อยู่หม่องพญานาคไป
แล้วก็อันนี้แหละ
คันสีแดงนี่ก็จังแม่นนั่นเวสสุวรรณ
กับดอก
โอ้ มีแนวจูดเด้ เอาลองเบิ่ง
อันนี้ท้าวเวสสุวรรณ
ไป
เอาเองเด้อ
ไป
เอาเอง
ดอกไม้นี่ก็
ดอกไม้ก็บ่ยากดอก เฮาเอา เรากราบท้าวเวสสุวรรณเสร็จพี่น้องจ้า แล้วก็มากราบพญานาค ฮะ สอด สอดพุ ป๊าดโธ่ สอดพุพี่น้องเอ้ย
คำบูชาพญามหาเศรษฐี มุนีนาคราช ปู่บุญโฮม
นี่เลย ดอกไม้
ดอกไม้ ธูปเทียน
เทียนเราก็จะจูดเอง
มันจะมีกับไทย มีครบให้เฮาทุกอย่างเลยเนาะ
นี่ก็ขอพรนะคะ
ก็จะมีครบเนาะ เครื่อง
ธูป เพิ่นให้มา ลาภ ถ้าสิถืกก็ให้ลูกหลานถืกแน่เด้อ เลขเบอร์สองโตสามโตก็ให้ถืกนำหมู่ได้ ให้คิดอยากซื้อหั้นนะ สิจะออกตัวใดก็ได้
พักไว้นำก็ได้ไอ้บางเอ้ย เพราะว่าความจำโทรศัพท์เฮาบ่อยากหลาย ถ่ายของละหน่อย
ก็ได้นาที
สิเป็นเลขลาวหรือเลขไทยเลขเวียดก็
ปากถ้ำอยู่พี้
คันไผอยากเห็นที่หม่องศักดิ์สิทธิ์หม่องที่สุด
นี่นะ
ถ่ายเฮานี่ ไปนะ ถ่ายรูป
ไป อันนั้นแม่นหยังสะเพาะอันนั้นนะ
หยังเขาเอิ้น
หอคอย
ใช่ เพิ่นว่าปากถ้ำ
มีบ่
ยังอันนั้นนะ
ฮะ
บาทตำ
ตำบล
ตำบล โอ้ย
เอาอันนี้ก็
นี่คือเพิ่นว่าถ้ำนาคา
สิพาเข้าถ้ำนาคาพี่น้อง อันนั้นสิเป็นปากถ้ำที่เขามา มาแล้วเพิ่นก็สิ
เป็น เขาเจ้าเอิ้นปาก
เออ
อ่านเบิ่ง
ทางลุ่มนะเป็นถ้ำ
ถ้ำนาคาเป็นถ้ำเก่าแก่ มีมาแต่ก่อนตั้งหมู่บ้านห้วยยาง
เป็นถ้ำหิน
ถ้ำหินที่มีลักษณะ
คดเคี้ยวไป
คดเคี้ยวไปมา เชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เป็นถ้ำจำศีลของพญานาคราช ชื่อปู่บุญโฮม
ปู่
พญามหาเศรษฐี มุนีนาคราช โอ้ ไป เอาแบบรวมๆ คร่าวๆ
รวมๆ คร่าวๆ แล้วจ้าพี่น้อง เพราะว่าเฮาไปวันหนึ่งเฮาจะไปหลายหม่อง
ลมเย็นขนาดเ
ลย ซอดพี้พี่น้อง
จ้า โอ้ย พี้คือปากถ้ำ
นี่คือปากถ้ำที่เราจะลงไป
โอ้
ตอนสมมุติว่ายามแล้ง
โอ้
ยามแล้งสิพากันลงนี้
ปากอยู่นี่ไปซอดฮูแพ้วอยู่พุ้น
ย่างลงนี้แล้วก็พากันเข้าไป เข้าไป ซอดผู้หม่องที่เฮาเบิ่งนี่มีน้ำนะ
นั่นพี่น้องเอ้ย
เด้อ ลูกหลานขออนุญาตเบิ่งเด้อ ปู่เอ้ย
ให้ลูกให้หลานเฮงๆ ปังๆ เลยเด้อ อยู่ดีมีแฮง
เป็นบุญที่ได้มาเห็น
โอ้ เขาเจ้าเอาเงินใส่ได้ค่ะ เด้ บ่มีบ่เงินนะ ใส่นำเขาเจ้า
เหรียญก็ไปหยอดอยู่พุ้นพุ้นแหละ บ่มีบ่
หยอดเกี่ยวพี่น้อง
บ่มีเงินน้อยซะ ลูกหลานขอลงเบิ่งอีกแหน่เด้อ มีงูอยู่อยู่บ่
โอ้ย
มีหลอดฟืนหลอดไฟได้ ก็จะเอาเข้าไป แสดงว่า
นี่จะเป็นปากถ้ำเนาะ
เขาเจ้าก็สิเคยเข้าไปอยู่ เข้าไปจนฮอดในๆ
นั่นแหละ จั่งว่าเขาเจ้าว่าในหั้นน่ะลงได้นะพี่น้อง
ปากอยู่นี่ไปซอด
ปากอยู่นี่นะ ซอดออกพุ้นได้
ฮูสอง
กับผู้ดีอันล้มก็โตคนเนาะ แม่นแหละ
ฮูสองฮูที่เฮาย่างขึ้นมาบ่อนทาง
แม่น
นะพี่น้อง จะไปซอดอยู่พุ้นเนาะ
โอ้
อันนี้จะเป็นปากถ้ำ
นี่ก็สร้างเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเนาะ
ลงไปนี่เดี๋ยวสิไปซอดพุ้น
ขออนุญาตส่องมาอีกเลยเด้อ
<laughs> ส่องไปเพิ่นจะเป็นปูนะ เออ หม่องกราบไปศาลปู่
เออ มีที่อันนั้น
ธูปกับไฟ
มีธูปใช่บ่
มี
โอ้ กราบซะ
โอ้ นี่ก็มีผ้าแดงคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง
จักอันนั้นบ่
จัก ได้นับเอาตัวเขาเจ้าจูดนี่เบิ่ง
เจ็ดบ่
เจ็ดแต่เก่านะพญานาค ถือดิ ไป โอเคจ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า มื้อนี้พามาเลาะมาชมอาวุธนำกันเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง บ๊ายบาย เท่าใดก็ เท่าใดก็ในหั้นนะพ่อ ข้อยเว้าแล้วข้อยก็ลืมแล้ว เท่าใดก็
419
เออ สี่